เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic 3ดอในตำนานกันเลยทีเดียวรถซิ่งยุค 90 นะครับเป็นเครื่องเดิมหัวฉีดแน่นๆนะครับคอเฮดเดอร์เดิมทั้งเส้น มีปลายซิ่งนะครับ ระบบหัวฉีดเปลี่ยนมาใหม่นะครับกรองปีเนียมเกียร์ออโต้ภายในก็ยังสวยนะครับ มีที่ไม่สวยก็คือเบาะนะครับเบาะไม่สวยสภาพโดยรวมก็สวยสะอาดนะครับสีภายนอกก็ตามรูปนี้เลยนะครับสวยเงางาม วิทยุดังนะครับแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าสีสันสวยงามครับช่วงล่างดีโช้คแต่งทั้ง4ต้นนะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อจานสไลด์ครับ ล้อแม็กแท้ครับยางใหม่ทั้ง4เส้นกันเลยทีเดียวกระจกมองข้างซิ่งครับ ภาษี66เลยนะครับภาษีใช้กันยาวๆกันปีหน้าครับชุดโอนมีให้ครบครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูรถจะทดลองขับก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ภายในครับสภาพตามนี้เลยนะครับมีคือตำหนิคือเบาะขาดนะครับ นอกนั้นสวยงามเดิมๆสะอาดสะอ้านนะครับเป็นเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ กองปีเนียมนะครับชุดกองปีเนียมห้องน้ำปีเนียมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ